ไปติดตามความพร้อมของทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับล่าสุดออกเดินทางไปสปป.ลาวแล้วนะครับเพื่อทำศึกฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพรอบชิงชนะเลิศนัดแรกครับ บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับออกเดินทางไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ 2016 รอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับจะพบกับทีมล้านช้างยูไนเต็ดแชมป์พรีเมียร์ลีกของลาวครับซึ่งก็นำทีมมาโดยสุเชาว์นุชนุ่มกัปตันทีมที่หายเจ็บเข่ากลับมานะครับหลังจากที่พักยาวตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับแล้วก็ยังได้โรเจริโอ คูตินโญกองกลางคนใหม่ชาวบราซิลอีกด้วยสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเป็นแชมป์รายการนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับด้วยการเอาชนะเบอร์เกตอัลกอร์จากกัมพูชาไป1-0 ส่วนรอบชิงชนะเลิศในปีนี้นะครับ เปลี่ยนระบบมาเล่นแบบเย่าเยือนครับเพื่อไม่ให้มีการเสียเปรียบกันนั่นเองครับโดยนัดแรกนั้นบุรีรัมย์จะไปเยือนล้านช้างยูไนเต็ดนะครับในวันพุธที่ 4 มกราคมนี้แล้วก็จะกลับมาแข่งขันที่ไทยนะครับในวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคมไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดจากสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตตั้งแต่เวลา 18:30 น.ครับ